ดีค่ะอ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้เด็กๆแล้วกันหนูใครจะเอาอีกอันหนึ่งมั้งลูกไม่ต้องรีบ
พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับการแสดงเชิดหุ่นกระบอกตอนตำนานหลวงพ่อบ้านแหลม โดยชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงและนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่ง เชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการและการแสดงอันทรงคุณค่าค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษที่เราจะร่วมเดินทางย้อนอดีต ไปสัมผัสกับเรื่องราวอันทรงศรัทธา ที่อยู่คู่กับชาวพี่น้องแม่กลองมาอย่างช้านานค่ะ กับการแสดงหุ่นกระบอกเรื่องตำนานหลวงพ่อบ้านแหลม จากโรงเรียนชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงและนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งได้นะตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มากันครบแล้วเหรอจ๊ะเพื่อนๆทุกคน
ฉันก็ว่าน่าจะมากันครบแล้วนะ
แม่นกแก้วมายัง
ฉันก็ยืนอยู่นี่ไงจ๊ะ
ฉันเช็คชื่อเฉยๆ แม่นกน้อยล่ะแม่นกน้อยมายังอ่ะแล้วยายยายมอยล่ะยายมอยมายังเอ้ย
มาแล้วจ้า
เข้าหน้าหนาวแล้วอากาศดีดีฉันชอบจังเลยแม่นกแก้ว
เร็ว ฉันก็ชอบเหมือนกันจ้ะ ว่าแต่เราจะหากิจกรรมอะไรทำกันดีล่ะจ๊ะ
นั่นน่ะสิฉันก็ว่ามันน่าเบื่อไม่มีอะไรทำมาตั้งหลายวันแล้วอยู่บ้านกินกับนอนดูทีวีดูโทรศัพท์เอออ๋อฉันคิดออกแล้วเรามาแข่งร้องเพลงพวงมาลัยกันไหมล่ะ
ว่าแต่เอ๊ะเพลงพวงมาลัยคืออะไรนะ
เพลงพวงมาลัยคือเพลงพื้นบ้านที่ชาวบ้านเนี่ยจะแบ่งฝ่ายชายหญิงแล้วก็มาแข่งร้องเพลงกันนะจ๊ะ
อ๋อแล้วเราจะแบ่งฝั่งกันยังไงล่ะจ๊ะ
อืมก็แบ่งฝั่งฉันกับฝั่งเธอไง
โอ้ยงั้นยายอยู่ฝั่งแม่ นกแก้วนะจ๊ะ
อ้าวแม่นกน้อยงั้นอยู่กับฉันแล้วกันนะ
ได้จ้ะ
โอเคงั้นใครแพ้จะต้องเป็นคนไปหาปลาโอเคไหมแม่นกแก้ว
โอเคจ้า
ฉันจะเริ่มก่อนละกันนะ
ได้เลยจ้ะ
เออละเฮยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไปเออละเฮยลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไปพี่ขอถามเจ้าสักหน่อยแม่น้ำไหนกร่อยใสสะอาดน้ำเค็มน้ำจืดก็มีขอแม่ผู้ดีต้องตอบคำถามเออละเฮยลอยล่องพอคุณท้องป่องไม่รู้เลยหรือเออละเฮยลอยล่องพอคุณท้องป่องไม่รู้เลยหรือสามน้ำจะมีที่ใดก็ใครๆเขาก็รู้กันดี เออละเฮยลอยคู่โอแม่ชมตรูรู้อยู่จริงหรือ เออละเฮยลอยคู่โอแม่ชมตรูรู้อยู่จริงหรือ แม่น้ำออกจะกว้างใหญ่แม่อย่าทลายไม่ตอบคำถามเออละเฮยลอยไปพอมาไทยอยู่จูอยู่จีเออละเฮยลอยไปพอมาไทยอยู่จูอยู่จีแม่น้ำดีก็แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำลำคลองเขาใสสะอาดอีปราศจากมลพิษขยะจากนิดก็ไม่มีเจ้าช่อมากอกดอกจำปีขอพ่อคนดีแหกตาดูเอ่ยเออเอ่ยดูเอ่ยขอพ่อคนดีแหกตาดูเอ่ย
วายแกแพ้แล้วล่ะ
จนได้นะฉันไม่เคยชนะสักรอบอ่ะอ่ะงั้นฉันจะอาสาไปหาปลาเอง ตามตกลงที่ตกลงกันไว้ครั้งแรกแล้วกันนะ
งั้นหาปลาให้ได้เยอะๆนะข้าอยากได้เงินเยอะๆเอาไปซื้อทอง
ทองบนหัวเธอก็ไม่หนักหรอถามจริง
มันน่าจะไม่พอนะ
เออเออแล้วแต่แม่จะสบายใจเธอจ้ะไป แม่นกน้อย
งั้นยี่มอยเราไปกันดีกว่า
ไปจ้ะ
ว้ายแม่นกแก้วก็มากับเขาเนาะไหนบอกจะไปอยู่บ้านรอปลา
ฉันว่านะถ้าแกมาคนเดียวคงได้น้อยแหละ
อวดฝีมือจังเลยนะแม่นกแก้ว
แต่เอ๊ะว่าแต่ไอ้จุกมันเอาแหไปไว้ไหนเนี่ยไอ้จุกเอ้ยจุก
จุกเอ้ยอยู่ไหนจุกจุก ได้เอาแห่มาไหมล่ะจุกฮะว่าลืมไปที่บ้านอีกแล้ว จนได้นะเจ้าจุกชอบลืมตลอด อันเอามือจับปลาไปก่อนแล้วกันนะ ไปแล้วจ้ะ โอ๊ยช่วยด้วยปลากัดโอ๊ยโอ๊ยปลากัดโอ๊ย วันนี้ปลาเยอะจังน่าจะขายได้หลายกิโล แม่แม่ช่วยด้วย
พ่อชาวีเอาแห่ไหมจ๊ะ
ก่อนเอาแหให้ฉันมาช่วยฉันก่อนฉันปวดตา
โอ้ยจับกันดีๆระวังตกน้ำตกท่าไปกัน
ใครพูดอะน้องแก้ว
โอ้ยยายมอย
มอย ว้ายยายมอยมาแอบตะคุบอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ยฉันก็เป็นห่วงพวกหลานๆไงจับปลาไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยได้จะมาจับกัน
แล้วทำไมยายไม่มาจับกับพวกฉันล่ะ
โอ้ยยายแก่แล้วกระดูกสันหลังไม่ค่อยจะดี
งั้นยายกลับบ้านแป๊บเดี๋ยวฉันตกใจหัวใจวายตกน้ำไปอีก
โอ้โอเคโอเค
ได้ปลาแล้วฉันว่าฉันจะเอาเงินน่ะไปบริจาคในแถวสงขลาหาดใหญ่นู่นได้ข่าวว่าที่นั่นน้ำท่วม
แล้วมันจะพอเหรอจ๊ะปลามีแค่นี้เอง
ไม่พอหรอกก็คงต้องหาเงินบริจาคจากแม่ๆข้างหน้าเขานี่แหละ
เอ๊ะว่าแต่จะมีใครใจดีให้เราไหมนะ
ไป ปลาหายหมดแล้ว ที่เหลือก็ต้องเอาไปขายที่ตลาดหวังว่าวันนี้จะมีคนซื้อนะ
งั้นเราไปกันดีกว่าจ้ะพ่อชาวี
ไปกันเถอะแม่นกแก้ว
ว้ายตายแล้วกระเถนตก อะไรเหลืองๆมันลอยมาน่ะ เรียกพ่อชาวีกับแม่นกแก้วมาดูดีกว่า ชาวี ชาวี นกแก้ว นกแก้ว มาช่วยดูหน่อยเร็ว
ว่าไงจ๊ะยายยายมอยว่าไง
เร็ว อะไรไม่รู้เหลืองๆทองทองลอยมาเนี่ย
อะไรล่ะจ๊ะยายมอย ไหนไม่เห็นเลยยาย
โอ้ยสงสัย
แก่แล้วตาเลอะเลือนตาไม่เห็นหรือเปล่า
โอ้ย อันนั้นบทฉัน
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เอาขอโทษแย่งบท ไหนฉันจะดูเอง ว้ายเห็นตกอกใจ
อะไร อะไรอะไร
เจ้าค่ะเอ้ยมีพระลอยมามาช่วย
ว้าย
ขึ้นแล้ว
อุ้ยตายแล้ว เอาช่วย เฮ้ยแม่เฮ้ย
โอ้ยเล่เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเล่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล่เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สาธุ
สาธุเจ้าค่ะเป็นบุญตาข้าเหลือเกิน
โอ้สวยมากเลยเจ้าค่ะ
อุ้ย สาธุค่ะสาธุ มันตระหง่านงามตาซิจริงๆ
แม่น้ำแห่งแม่กลองอันกว้างใหญ่ หล่อเลี้ยงไทยถิ่นนี้นานนักเออ วัดเพชรสมุทรเจดีย์ศรีพาราเออแหล่งนำพาหลักธรรมสู่เมือง งาม องค์หลวงพ่อมาแลมแก้วเกตเมือง ยืนสง่าเด่นประเทืองเรื่องเลิศเออล้ำ เมตตาธรรมนำสู่ทุกดวงมารเออพุทธการป้องปก ชนชาว ไทย ผู้คนเดินทางไกล ได้มาน้อม ต่างเสซองอธิษฐานตั้งจิตเออมัน ขอให้สุขคลายทุกข์ ทุกคืนวันเออโรคภัยพันหา
สวยเนาะแม่เนาะ
ย
สวยจริงๆจ้า
มาลาย ไป
โอ้ยยายบีสวยไหมจ๊ะ
แม่น้ำกว้างส่องแสง
สวยมากเลยจ้ะ
แห่งศรัทธา ฟ้ารุ่งมาผ่องใส
สง่างามมากเลย
สีเออพิสาร
โอ้ยพ่อชาวีพ่อชาวีเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมจ๊ะ
พระดับร้อนผ่อนกังวล
ฉันก็ไม่เคยได้ยินหรอกจ้ะยาย
ดลบันดาลเออให้
แล้วแม่นกแก้วล่ะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันจ้ะ
ร่มเย็นสุขสราน
โอ้ยยายเกิดมาแปดสิบปีไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยจ้ะ
นิรันด ร
ฉันเชื่อแต่ยายยายคนบาปถึงจะเคยเห็นอะไรอย่างนี้ล่ะ
ตายแล้วก็ว่าอยู่ข้างพระมันร้อนๆ
เฮ้ย เอาสาธุกันเถอะทุกคนสาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
โอ้ยอิ่มบุญ
อิ่มใจ กลับบ้านนอน
ว่าแต่เราเอาท่านไปอยู่ที่วัดศรีจำปาดีกว่าดีกว่าไหมล่ะพวกเรา
ฉันก็ว่าดีนะ เป็นความคิดที่ดีเลยแหละ
ถ้ายายก็ว่าดี
แต่ว่าเราจัดงานสมโภชให้เป็นสิริมงคลดีกว่าไหม
ได้ได้ เรื่องนั้นน่ะจัดอยู่แล้วแหละได้สิ่งมงคลมาซะขนาดนี้แต่ว่าเรายังไม่มีชื่อหลวงพ่อกันเลยนะพวกเรา
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ชื่อว่าหลวงพ่อบ้านแหลมดีไหมจ๊ะ
อุ้ยยายว่าดียายว่าดี
เออเออฉันฉันเห็นด้วยนะทุกคนว่าไงล่ะ
ฉันก็ว่าดีนะ
ดีมาก
อ้าวเจมีมาด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
แหม อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวแยกเดี๋ยว จัดงานสมโภชมหรสพกันดีกว่าฉันจะไปหาคณะมาแสดงละครนะใครรู้จักญาติพี่น้องคนไหนก็ไปตามมางานนี้ให้หมด
แล้วยายมีจะเอาอะไรมาขายหรือเปล่าจ๊ะ
ใคร อืม นั่นน่ะสิยายมียายมอยจะขายอะไรจ๊ะ
ยายมีว่าจะขายหอยนะ
เอ๊ะ ยายมีขายหอยแล้วยายมอยขายอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ยยายมอยน่าจะขายหมีจ้า
อ่ะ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 เลิกเลิกเลิกขายอะไรก็ขายเถอะจ้ะอ่ะไปแยกย้ายไปตามคนมางานเยอะๆนะจ๊ะ
จ้า
ส่วนหลวงพ่อนี่ก็
เอาไปจำวัดเอ้ยเอาไปเอาไปประดิษฐาน
อ๋อนึกว่าจะไปจำนำ
อืม อู้ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะโอเคแยกย้ายจ้ะแยกย้าย
โอเคจ้า
งั้น see you again tomorrow นะจ๊ะ
Goodbye
โอ้ยพวกหลานๆนี่ไปเรียนภาษาปากีสมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
ภาษาอังกฤษไม่ใช่ปากีสปากีสนั่นลิงหน้าเหมือนยายแล้ว
อ้าวตายแล้วมีบุรีด้วยนี่
ยายเนี่ยบ้านนอกพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นไปเรียนนะยาย
โอ้ โอ้แปดสิบปีใครจะไปรู้เหรอ
อ้าวแปดสิบปีไม่น่าแปลก
โอ้ตายแล้วดูฉันโดนบูลลี่ซะแล้วเนี่ย
ฉันแอบเชื่อจ้ะมันหัวขาวซะขนาดนั้น
โอ้ตายย้อมสีเงยมาจ้ะโอ้ไฮไลท์ไฮไลท์
แล้วมาตีกันหน้าหลวงพ่อบาปตายเลย
โอ้ตาย
สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญครูเกมถ่ายรูปด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะดิฉันต้องถามได้เลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวยุ้ยอยู่ฝั่งโน้นให้นะคะ
ก็จะสมดุลกันใช่ไหมคะคุณยุ้ย สอง
สองต่อหนึ่งอ๋อเดี๋ยวรอคุณยุ้ยผอมก่อนนะคะโอ้ย
สองต่อหนึ่ง ผอมแล้วนะจากเดิมเยอะมากเลยนะ
พร้อมนะคะกล้องไหนเอ่ย
อ่าขอบคุณค่ะมาก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ๆเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่าอย่าเพิ่งไปไหนสิอ่ะเด็กๆค่ะขอบพระคุณครูเก่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำอะไรมาให้เรา ฉากสวยๆอันเนี้ยฝีมือครูเก่งลูกฝีมือครูเก่งปั่นตั้งแต่ตอนไหน
โอ้
ทุ่มหนึ่งเสร็จตีห้าโอเค <laughs> เก่งมากเก่งมากค่ะนะคะสมกับเป็นครูสอนศิลปะนะคะ แล้วก็เอ่อฝากกิจกรรมเอ่อเชิดหุ่นกระบอกไว้กับอ่าพี่ๆน้องๆชาวสมุทรสงครามด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเมืองราชนิกูลนอกจากโขนแล้วนะคะ เรายังมีของดีๆเยอะเลยที่เป็นศิลปวัฒนธรรมไทยที่สามารถมาพัฒนาอ่าเด็กๆเยาวชนลูกหลานของเรานะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยคือในพัฒนาการในทั้งสี่ด้านนี้ได้ครบเลย
ค่ะ
ร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับรองเลยว่าการอ่าใช้ การนาฏศิลป์ไทยศิลปะไทยมาบำบัดในเรื่องพฤติกรรมของเด็กที่ติดโทรศัพท์ หรือติดสังคมโซเชียลเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยลดรอนในการจับสิ่งเหล่านี้ได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเก่งอนุรักษ์นะคะ
ค่ะติดตามรับชมอีกทีในถนนคนเดินวันที่หกนะคะสิบแปดนาฬิกาที่ถนนคนเดินริมแม่น้ำเพชรสมุทรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครูเก่งด้วยพื้นที่ดีๆที่ให้เด็กๆได้มาแสดงออกถึงความสามารถนะคะ
ขอบคุณครูเก่งอนุรักษ์ด้วยนะคะ เก่งจะเก่งนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ปกครองค่ะ นั่งจับตรงนี้นะคะ นั่งจับโครงนะคะ ต้องต้องบอกว่ารูปรูปฉากเนี่ย ใครได้ดู street art ทาง
ค่ะ เพชรสมุทรค่ะ
เพชรสมุทร คือเป็นภาพ อันไหนเอ่ย อันไหนไม่สะดุด อ่า ขอโทษทีค่ะ
เทส อ่ะ
โอเคค่ะ จะบอกว่ารูปนี้นะคะ มาในช่วงเวลาชุลมุนที่แบบทำเกี่ยวกับ street art อยู่ด้วยนะคะ ออกแบบ street art แล้ว
ค่ะ
ครูเก่งก็แจ้งมาว่าอยากได้ฉากเกี่ยวกับ
ค่ะ
หลวงพ่อวัดเพชร
ค่ะ
แล้ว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 เราออกแบบอันนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่ได้เขียนจริงก่อนหน้านั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอก พี่เก่งเอาอันนี้ได้ไหมคือไม่มีเวลาคิดแล้ว
อ่า
อันนี้ได้ไหมมันน่าจะเข้ากันเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ได้เลย คือเป็นเรื่องราวของจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่เอาไปเขียนที่ประตู
ใช่ที่เอาไปเขียนที่ประตูคืออันเดียวกันเลย
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยเขาออกไปใช้งานก่อนอ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตั้งใจตั้งใจทำให้เขานะคะ เด็กๆเก่งมากเลยเรามีเรามีของเล่นใหม่อีกหนึ่งอันแล้วนะครูยุ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าทำเรื่องอื่นนะคะ ก็มาให้เราเขียนฉากให้ได้
ได้เลย
เรารับเขียนให้ฟรีทุกเรื่องค่ะ บอกไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ของสำหรับโรงเรียนนี้นะคะ เรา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 รับเขียนให้ฟรีทุกเรื่องเลยนะคะทำเรื่องอื่นเพื่อ
<laughs> ค่ะ
เพื่อจะเป็นการ เผยแพร่นะคะ เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะยกได้ค่ะ
เออคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ผู้ผู้ปกครองบอกว่าขอเก็บก่อนนะ
ขอเก็บก่อนนะคะ
ขอเก็บก่อนนะคะ อ่า ยังไม่หมดนะคะคุณเก่งเรามาคุยกันถึงงานเมื่อวานกันสักนิดนึงในระหว่างที่คุณสิทธิ์เตรียมเด็ก
ครูสิทธิ์กำลังเซตนะคะ
ค่ะ